ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะน้องเอวาก็จะมาทำผ้าห่มลอยได้แบบไม่ใช้มือทำค่ะเดี๋ยวถ้าอยากน้องๆอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ค่ะถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย อ่ะระดับแรกนะคะแล้วก็เอาผ้าห่มไว้ใน ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคอยดูนะคะ1 2 3
เฮ้ย ผ้าห่มมันลอยขึ้นได้ มันเป็นไปได้ยังไงนะครับทุกคน
แล้วตัวหนูก็ลอย
โห ไม่น่าเชื่อเลย นี่ไม่ได้ใช้มือเลยใช่ไหมครับ
ใช่
โหฝึกมาจากไหนครับ
บอกแล้วนะคะทุกคน ถ้าอยากดูอีกก็กด ซับสไครต์นะคะ
กดไลค์กันมาเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวจะล่องหนได้ตัวให้ดูค่ะท่านผู้ชมหลับตากันนะคะ พ่อก็ต้องหลับตา
โอเคหลับตา
แต่เขาไม่เห็นตัวเลย
หุย โห นี่มายากลของเด็ก4 ขวบ
ท่านผู้ชมหลับตาก่อนนะคะเดี๋ยว ตัวจะออกมา
โอเค
พ่อก็ต้องหลับ
หลับตาต้องนับด้วยไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
นับเลยไหม
ตา
หุย โอ้ เสื้อก็สวยด้วย โอ้เสื้ออ่านว่า
ดูนะคะเดี๋ยวหัวหนูจะปิดค่ะ
ฮะ โอ้อันนี้ต้องเป็นมายากลที่ยากขึ้นแน่ๆเลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ใช่แค่บิดแค่หัว ตาก็ไปจมูกก็ไป หูก็ไปโอ้
ปากครับ ดูนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว คลิปจะ หนูเอามือ
ไม่เอาไม่ถ่ายข้างล่างไม่ได้ค่ะ พ่อไม่ได้ใส่เสื้อ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวดูอันนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะโยนให้มันอยู่บนหัวหนูแบบไม่ตกนะคะท่านผู้ชม
ให้สัญญาณไหมครับ
อ่ะ
หนึ่ง
ต้องโยนโดนตัวพ่อไม่ให้มันตั้งค่ะ อ้าวไม่ตั้ง ไม่ตั้ง
โอ้
อ้าวไม่ตั้ง
ไม่เจ็บเลย
อ้าวไม่ตั้งอ้าว
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ
ไม่ตั้ง ตั้งแล้วค่ะท่านผู้ชม อ่ะ
ติ๊กต็อกเป็นเหตุ
ตั้ง
ติ๊กต็อกเป็นเหตุสังเกตไม่ยาก
แล้ว ตั้งแล้วค่ะท่านผู้ชม
โอ้โห มันเป็นไปได้ยังไงนะครับทุกคน อยู่ดีๆเลโก้ก็มาตั้งอยู่บนตัวพ่อ ไปเก็บอันเก่ามาด้วยนะคะ ห้องรกมาก
ปอเก็บอันใกล้ๆปอติดบนหัวปอจริง ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวดูนะคะ หนูจะไม่ขี้โกงค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะคะ
ไม่โกงเลยค่ะ
หลับตาก่อนค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะลอยมันอยู่บนตัวพ่อนะคะ เดี๋ยวดูค่ะท่านผู้ชม นี่ นี่ เลโก้มันลอยอยู่ในตัวพ่อ หนูไม่ได้ขี้โกงนะคะ อ่ะ หลับตา
ลอยยังไง
โดน เย้ตั้งทุกอันเลย
โอ้โห
เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงคะทุกคน แค่หนูโยนสูงๆแล้วมันก็ตก เป็นไปได้ยังไงคะทุกคน เดี๋ยวทุกคนอยากดูอะไรก็กดมาให้น้องเอวาดูเลย พี่เอวาดูเลยนะคะ ถ้ากดพี่เอวาก็จะทำให้น้องๆดูค่ะ น้องๆอยากดูอะไรคะ เดี๋ยวพี่เอวาจะทำให้
คอมเมนต์มาข้างใต้ได้เลยนะคะ
ถ้าอยากรู้พี่เอวาจะทำอะไรบ้างก็คอมเมนต์มาที่ใต้นี้เลยนะคะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนนะคะ น้องๆอยากดูอะไร แต่วันนี้ พี่จะคิดก่อนนะคะ อ๋อ คิดออกแล้ว เดี๋ยวน้องๆรอพี่เอวาก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่เอวามาค่ะ ปอ เข้ามาตามน้องนะ
โอเค
เดี๋ยวพี่เอวามานะคะ มาแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะพี่เอวาก็เอาสีมาเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูการแสดงกันนะคะ นี่ฝาปิดไม่มีฝาปิดใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็ไปหาฝาปิดมาก่อน
ได้หรือยังคะพี่วา
นี่ค่ะ ฝาไม่เจอนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนคะเรามาดูในสีกันค่ะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ในสีจะมีอะไรแล้วก็มาซูม ค่ะ ปางมาซูมดูสีว่าจะมีอะไร นี่ ทุกคนคะเรามาซูมดูในสีกันนะคะ ว่ามันมีอะไร น้องๆเห็นไหมคะว่าข้างใน สีมีอะไรคะ รู้ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ ไม่ได้ซูมดูซูมนี้ค่ะ
ทุกคนคะทุกคนทุกคน
ซูมไม่ได้ค่ะ
มาซูมดู แล้วก็ตรงนี้
โอ้ยอย่าเขียนพ่อนี่ว่า
เขียนไม่ได้ ขนาดเขียนไม่ได้อ่ะ
<laughs> ไม่เขียนว่าตัวคนได้ไงล่ะคะ โอเคนะคะ เริ่มดุงหลังนะคะสวัสดีทุกท่านผู้ชมทุกคนกันลูก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาเจอกับ พบพี่โพนี่อีกแล้วนะคะวันนี้เป็นคลิป4วิธี ทำมายากลแบบใหม่ค่ะถ้าน้องๆอยากรู้ก็คอมเมนต์มาที่ใต้นี้เลยนะคะถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย